ขอบพระคุณสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้ ก็ไปรับ ไปช้อปปิ้งสวัสดิการแห่งรัฐมานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา จัดไปหาคุณยายกัน นะ เยซูก็จะเอา นะ น้ำมันพืช แป้งทอดกรอบ แล้วก็ไอ้อะอันนี้หนึ่งห่อ น้ำตาลหนึ่ง ชูรสหนึ่งนะคะของยายสุ แล้วก็ผง ไอ้น่ะเขาเรียกอะไรแหละ ผงซักฟอกนะคะ ก็ อันนี้ไปให้คุณยายหนึ่งห่อ นี่นะ ครีมนะ ครีมมาไปให้คุณยายนะคะ ครีม ให้คุณยายหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวยายสุเอา ยายสุเอากาแฟไว้หนึ่งห่อนะคะ อันนี้เอาไปให้นอกนั้นเอาไปให้เสด็จแม่นะคะเนี่ย อันนี้ไปให้เสด็จแม่